สวัสดีจ้า วันนี้สวนแม่ผึ้งนะคะ มาชวนปลูกถั่วงอกในขวดพลาสติกแบบง่ายๆ เอาไว้ทานเองที่บ้าน นี่จ้าเป็นเม็ดถั่วเขียวที่เรานำมาทำต้มถั่วเขียวกันนะคะ แม่ผึ้งก็จะนำไปแช่น้ำไว้ก่อน1คืน ตื่นเช้ามาก็จะเห็นรากขาวๆเขาเริ่มงอกออกมาแบบนี้แล้วจ้า เดี๋ยวเราไปปลูกกันได้เลย วันนี้ก็จะปลูกถั่วเขียวในขวดพลาสติกแบบง่ายๆบ้านๆ มาทำตามกันเลยนะคะ แม่ผึ้งก็จะตัดขวดพลาสติกด้านบนออกมาค่ะ ให้มีความสูงหน่อยนะจ๊ะ นี่จ้าตัดเสร็จแล้วก็จะสูงประมาณนี้ วันนี้เราจะปลูกเป็นถั่วงอกคอนโดแบบหลายๆชั้น สะดวกมากๆเพราะว่าปลูกครั้งเดียวแล้วก็สามารถนำมาทำอาหารจานอร่อยได้เลยจ้ะ เจาะที่ก้นของขวดรอบๆเลยจ้ะ ให้เขามีรูระบายอากาศระบายน้ำนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าไม่มีที่ระบายอากาศระบายน้ำเนี่ยเขาก็จะเน่าได้นะ นี่ค่ะเราเจาะรูโดยรอบแบบนี้เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ ก็มาเตรียมนี่แม่ผึ้งจะใช้เป็นทิชชู่ ข้อดีของการใช้ทิชชู่ในการเพาะถั่วเขียวก็คือจะทำให้รากของถั่วงอกนะคะ มีที่เกาะต้นสูงแล้วก็แข็งแรงอวบน่าทาน แล้วก็ยังช่วยดูดซับนะคะน้ำแล้วก็ความชื้นไว้อีกด้วย ลองทิชชู่เสร็จแล้วก็นำถั่วเขียวใส่ลงไปเลยจ้ะ 1-2 กำมือ แล้วก็เอาทิชชู่นะคะลงไปนี่จะเป็นชั้นที่2แล้วจ้ะ ก็ใส่ถั่วเขียวลงไปนะคะ ประมาณ 1-2 กำมือเหมือนเคยค่ะ วันนี้แม่ผึ้งจะปลูกประมาณ 4 ชั้นเลยค่ะ อันนี้จะเป็นชั้นที่3 เสร็จแล้วเราก็ใส่ชั้นที่4ลงไปนะคะ สุดท้ายก็ให้เพื่อนๆนำทิชชู่ปิดที่ด้านบนแบบนี้นะจ๊ะ รดน้ำลงไปให้ชุ่มเลยค่ะในครั้งแรก ต้องลองสังเกตดูนะจ๊ะ ให้น้ำลงไปถึงทิชชู่ชั้นด้านล่างเลย เสร็จแล้วแม่ผึ้งก็จะครอบด้วยถุงดำแบบนี้จ้ะ ผ่านไป1คืนนะคะ นี่จะเป็นเช้าวันที่1 แล้วก็มาเปิดเช็คกันเลยจ้ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ รากของเขานะคะ เริ่มงอกออกมาแล้ว สวยงามอวบอิ่ม เราก็พรมรดน้ำรอบๆนะคะ อย่ารดเยอะนะจ๊ะ เพราะว่าเดี๋ยวจะแฉะ แล้วก็รากของเขาจะเน่า เสร็จแล้วก็คลุมด้วยถุงดำค่ะ เพราะว่าเขาไม่ชอบแสงแดดนะคะ แม่ผึ้งก็เลยใช้ถุงดำคลุมเอาไว้ เพื่อนๆมาดูนะคะ นี่เป็นเช้าวันที่2 โตขึ้นมาแล้วค่ะ โตไวจริงๆเลย ถั่วงอกในขวดของเรา พรมน้ำให้ทั่วเลยจ้า เพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะ น้องเขาจะโตพอให้เราได้ทานกันแล้ว เช็คดูนะคะว่าทุกชั้นได้รับน้ำเรียบร้อยแล้ว ถ้าเกิดว่าน้ำเยอะไปเราก็สามารถที่จะรินน้ำออกแบบนี้นะคะ เพราะว่าถ้ารากเน่าเราจะไม่ได้ทานกัน ทุกคนคะวันที่3แล้วค่ะ ว้าว เจ้าถั่วงอกน้อยของเราโตทะลุขวดออกมาแล้วจ้า พร้อมที่จะนำไปทำอาหารได้แล้ว ต้นขาวยาวอวบน่าทานมากๆเลยจ้ะ นี่แม่ผึ้งก็จะดึงออกมานะคะ นี่จะเป็นชั้นที่1 เราปลูกไว้4ชั้นนะคะ แล้วก็สามารถที่จะตัด แล้วก็นำเขาออกมาจากขวดได้เลยจ้ะแบบง่ายๆ ตอนอยู่ในขวดดูน้อยนะคะ พอออกมาแล้วนี่ค่ะ เยอะเลย สามารถทำอาหารได้1จานเลยจ้า เพื่อนๆจ๋ามันง่ายมากๆเลยจ้า ลองทำตามกันดูนะคะ อย่าลืมกดติดตามแล้วก็ให้กำลังใจสวนแม่ผึ้งนะคะ แล้วมาพบกับสวนเล็กๆในบ้านด้วยกัน